สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาภาค หนึ่งถึงสอง ชุดที่สอง และถือว่าเป็นชุดจบของสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นการรวบรวมการบรรยายในภาคค่ำของท่านอาจารย์ธนรัตน์ทั่งทอง จากการบรรยายของท่านในสัปดาห์ที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งถึงสองนะครับ เพราะท่านบรรยายสองคาบ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา เดี๋ยวเรามาดูคำถามและธงคำตอบที่อาจารย์ท่านได้ให้ไว้ก่อนที่ท่านจะเริ่มบรรยายนะครับ และท่านก็ได้แจ้งนะครับว่า ทั้งสองคำถามนี้มีสิทธิ์ที่จะนำมาออกเป็นข้อสอบได้นะครับ คำถามแรกนะครับ ท่านอาจารย์ถามว่า ในคดีความผิดลหุโทษนั้น หากบุคคลซึ่งไม่ใช่ผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์ พนักงานสอบสวนจะมีอำนาจสอบสวนหรือไม่ และพนักงานอัยการจะมีอำนาจฟ้องหรือไม่นะครับ ท่านสมาชิกครับ ก่อนอื่นเลยท่านจะต้องทราบเสียก่อนนะครับว่า โดยหลักแล้วคดีอาญาซึ่งเป็นความผิดต่อแผ่นดินนั้น ไม่จำต้องเริ่มต้นจากการแจ้งความร้องทุกข์ก็ได้ แต่อาจจะเริ่มต้นโดยมีการกล่าวโทษ เพราะฉะนั้นแม้บุคคลที่ไม่ใช่ผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ หรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ผู้เสียหายไปกล่าวโทษ พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจสอบสวนได้นะครับ รวมไปถึงพนักงานอัยการเองก็มีอำนาจฟ้องด้วย ดังนั้นท่านจึงต้องทราบครับว่าตกลงแล้วความผิดลหุโทษนั้น จะถือว่าเป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดิน หรือเป็นความผิดต่อส่วนตัวกันแน่ เพราะถ้าท่านสมาชิกทราบ ท่านก็จะสามารถตอบคำถามของท่านอาจารย์ในข้อนี้ได้นะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับ ความผิดลหุโทษนั้น คือความผิดที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งความผิดลหุโทษนั้น แม้จะเป็นคดีเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ต้องถือว่าเป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดิน ดังนั้นพนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจสอบสวนในความผิดลหุโทษได้ โดยไม่จำต้องมีการร้องทุกข์ และพนักงานอัยการก็มีอำนาจฟ้อง แม้บุคคลซึ่งไม่ใช่ผู้เสียหายจะไปแจ้งความร้องทุกข์ในความผิดลหุโทษก็ตามนะครับ ในเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูคำพิพากษาของศาลฎีกากันนะครับ ฎีกานี้คือฎีกาที่ สี่หนึ่งศูนย์สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ วินิจฉัยว่า จำเลยเข้าไปในอาคารสำนักงานของโจทก์ร่วม ซึ่งเป็นนิติบุคคล และส่งเสียงดังอันเป็นการรบกวนการทำงาน และทำให้พนักงานของโจทก์ร่วมไม่อาจทำงานได้ ซึ่งเป็นการกระทำความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย เก้าสิบเจ็ด อันเป็นความผิดลหุโทษ ซึ่งมิใช่ความผิดต่อส่วนตัว ที่จะต้องมีการร้องทุกข์ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ดังนั้นแม้ศาลจะวินิจฉัยว่าโจทก์ร่วมซึ่งเป็นนิติคน ซึ่งเป็นนิติบุคคลนั้นจะมิใช่ผู้เสียหาย ในความผิดฐานดังกล่าว และการร้องทุกข์จะไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ตาม ย่อมไม่ทำให้ผลของคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไป เพราะถึงอย่างไรโจทก์ซึ่งก็คือพนักงานอัยการนะครับ ก็มีอำนาจฟ้องจำเลยในฐานความผิดดังกล่าวได้ ฎีกาของจำเลยในปัญหานี้จึงไม่เป็นสาระแก่คดีอันควรได้รับการวินิจฉัย มาดูคำถามต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นคำถามข้อที่สอง ท่านอาจารย์ถามว่า ความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี และความผิดฐานกระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยเด็กยินยอม มารดาซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เสียหาย จะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ หรือยื่นคำร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนได้หรือไม่ ในเรื่องนี้ท่านสมาชิกคงจะทราบแล้วนะครับว่า เงื่อนไขประการหนึ่งของการเป็นผู้เสียหายนั้น ก็คือผู้เสียหายจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย และโดยหลักแล้วนะครับ หากมีการยินยอมให้ผู้อื่นกระทำความผิดต่อตนเอง ผู้ซึ่งยินยอมนั้นก็จะไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ และข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าเด็กได้ยินยอมให้มีการกระทำชำเราและกระทำอนาจาร เพราะฉะนั้นเราจึงต้องวินิจฉัยให้ได้ครับว่าการที่เด็กยินยอมนั้นจะถือว่าเด็กเป็นผู้เสียหายหรือไม่ เพราะหากถือว่าเด็กเป็นผู้เสียหาย ก็ต้องถือว่ามารดาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนนั้น สามารถที่จะจัดการแทนผู้เสียหายได้นะครับ แต่ถ้าหากเราวินิจฉัยว่าเด็กไม่ใช่ผู้เสียหาย มารดาก็ไม่สามารถจัดการแทนเด็กได้ เมื่อไม่สามารถที่จะจัดการแทนได้ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ และไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนจากจำเลยได้นะครับ ในเรื่องนี้มีคำพิพากษาของศาลฎีกาวินิจฉัยเอาไว้นะครับ ว่าแม้จะมีการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก และเด็กยินยอม แต่กฎหมายนั้นได้คำนึงถึงการคุ้มครองความเป็นผู้เยาว์ของผู้เสียหายที่เป็นเด็ก ซึ่งยังขาดวุฒิภาวะ ตลอดจนขาดความรู้และความเข้าใจในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้เยาว์จะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ก็ไม่อาจนำมาเป็นเหตุพิจารณาว่ามิใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ในเรื่องนี้นะครับ คือศาลฎีกาเห็นว่าแม้ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้เยาว์และเป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีนั้น จะให้ความยินยอม ก็ยังถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยอยู่นะครับ ดังนั้นมารดาของเด็กจึงมีสิทธิ์ร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการได้ นอกจากนี้ ฎีกาตัวนี้ยังวินิจฉัยต่อไปอีกนะครับว่า เมื่อถือว่าเป็นโจทก์ร่วมแล้ว ก็ย่อมมีสิทธิ์ในฐานะที่เป็นคู่ความ จึงสามารถยื่นคำแก้อุทธรณ์และคำแก้ฎีกาได้ รวมถึงมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามปวิอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้นะครับ ฎีกาที่วินิจฉัยในเรื่องนี้ไว้ก็คือฎีกาที่ สามห้าห้าสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีฎีกาที่ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ วินิจฉัยในทำนองเดียวกัน ต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาการบรรยายนะครับ ซึ่งเรื่องแรกก็คือเรื่องประเภทของคดีอาญาครับ คดีอาญานั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง คดีอาญาความผิดต่อแผ่นดิน และ สอง คดีความผิดต่อส่วนตัว ทีนี้ก็มีข้อสังเกตต่อไปนะครับว่า คดีอาญาซึ่งเป็นความผิดต่อแผ่นดินนั้นยังสามารถแยกย่อยออกไปได้อีก นั่นก็คือคดีอาญาแผ่นดินที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย และคดีอาญาที่รัฐและเอกชนเป็นผู้เสียหายได้นะครับ คดีอาญาแผ่นดินที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย เป็นกรณีที่กฎหมายมุ่งประสงค์ให้รัฐ หรือเจ้าพนักงานของรัฐเท่านั้น ที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดนะครับ เช่น ความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน หรือความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ หรือความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเหล่านี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำพิพากษาของศาลฎีกา ซึ่งอาจารย์ท่านเน้นว่าเป็นฎีกาที่น่าสนใจกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว หากในห้องเรียนท่านอาจารย์แจ้งว่าฎีกานี้เป็นฎีกาที่น่าสนใจ แอดมินก็ขอให้ท่านสมาชิกเน้นฎีกาตัวนี้ไว้ได้เลยนะครับ เพราะถือว่าเป็นฎีกาที่ท่านชอบ และมีสิทธิ์ที่ท่านจะเสนอข้อสอบได้ครับ ฎีกานี้คือฎีกาที่ แปดหนึ่งหนึ่งเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วินิจฉัยว่า แม้พระราชบัญญัติจราจรทางบก มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบตรีวรรคสี่ บัญญัติว่า ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ผู้กระทำต้องระวังโทษ อันแสดงให้เห็นว่าเป็นการกระทำต่อผู้อื่นก็ตาม แต่ความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก เป็นความผิดที่รัฐมีหน้าที่ดำเนินการแก่ผู้กระทำความผิด ดังนั้นรัฐเท่านั้นจึงเป็นผู้เสียหาย โจทก์ร่วมจึงมิใช่ผู้เสียหายในความผิดฐานดังกล่าวที่จะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ได้ แม้โจทก์ร่วมมีสิทธิอุทธรณ์ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ตาม แต่เมื่อศาลชั้นต้นลงโทษจำเลยในความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งเป็นกฎหมายที่ เป็นบทหนักสุดนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก และโจทก์ร่วมมิใช่ผู้เสียหายในความผิดฐานดังกล่าว โจทก์ร่วมจึงไม่ใช่คู่ความในความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก จึงไม่มีสิทธิอุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำเลยในสถานหนักและไม่รอการลงโทษได้ ท่านสมาชิกครับในเรื่องนี้ จำเลยขับรถในขณะเมาสุราแล้วประมาท เป็นเหตุให้ชนผู้ตาย ถึงแก่ความตาย พนักงานอัยการจึงยื่นฟ้องจำเลยในความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ และฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก โดยเรื่องนี้ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายนั้นมีสิทธิ์ที่จะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ และมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์คำพิพากษาในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ แต่ความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั้นถือว่ารัฐเท่านั้นที่เป็นผู้เสียหาย ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายจึงจะขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในความผิดฐานนี้ไม่ได้ และเมื่อเข้าเป็นโจทก์ร่วมไม่ได้ก็ไม่ถือว่าเป็นคู่ความ จึงไม่สามารถที่จะอุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำเลยในความผิด ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกได้นะครับ ต่อไปเรามาดูคดีอาญาแผ่นดินที่เอกชนสามารถเป็นผู้เสียหายได้นะครับ คดีอาญาแผ่นดินที่เอกชนสามารถเป็นผู้เสียหายได้คือคดีอาญาที่ผู้กระทำความผิดนั้นได้กระทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและแก่เอกชน ดังนั้นกฎหมายจึงมุ่งประสงค์ให้ทั้งรัฐและเอกชนเป็นผู้เสียหายตามกฎหมาย ดังนั้นทั้งรัฐและเอกชนจึงมีอำนาจที่จะดำเนินคดีต่อผู้กระทำความผิดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า หรือความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด เป็นต้นนะครับแต่ท่านอาจารย์ได้ แจ้งในห้องเรียนนะครับว่า ความผิดฐานซ่อนเร้นหรือทำลายศพตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั้นเป็นความผิดที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหาย เอกชนจะเป็นผู้เสียหายไม่ได้นะครับ ส่วนคดีอาญาประเภทที่สองนั่นก็คือคดีความผิดต่อส่วนตัวหรือความผิดอันยอมความได้ ซึ่งคดีประเภทนี้นะครับจะเป็นกรณีที่ความเสียหายเกิดกับผู้เสียหายเป็นการเฉพาะตัวโดยตรงนะครับไม่ได้เกิดความเสียหายแก่แผ่นดิน ดังนั้นบุคคลซึ่งมีอำนาจในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด จึงได้แก่ผู้ผู้เสียหายโดยตรง รวมไปถึงผู้มีอำนาจจัดการแทนตามมาตรา สี่ ห้า และมาตรา หก ด้วย โดยผู้เสียหายนั้นอาจจะเริ่มต้นคดีโดยการฟ้องคดีเองก็ได้ หรือจะร้องทุกข์ภายในกำหนดระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดไว้ก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญากันบ้างนะครับ ในคดีอาญานั้นบุคคลผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาจะบัญญัติเอาไว้ในปวิอาญามาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง พนักงานอัยการ สอง ผู้เสียหายนะครับ โดยพนักงานอัยการนั้น ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาความผิดต่อแผ่นดินหรือความผิดอันยอมความได้ การที่พนักงานอัยการจะเป็นโจทก์ฟ้องได้นั้น จะต้องปรากฏว่าคดีนั้นได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นโดยชอบเสียก่อนนะครับ ตามที่มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้บัญญัติไว้ ดังนั้นหากคดีใดไม่มีการสอบสวน หรือมีการสอบสวน แต่เป็นการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พนักงานอัยการก็จะไม่มีอำนาจฟ้องนะครับ ส่วนกรณีของผู้เสียหายนั้น เราจะต้องพิจารณานะครับว่าบุคคลนั้นเป็นผู้เสียหายที่แท้จริง หรือเป็นผู้มีอำนาจจัดการแทนหรือไม่ เพราะหากบุคคลนั้นเป็นผู้เสียหาย เขาก็ย่อมมีอำนาจที่จะฟ้องคดีต่อศาลได้ทันที โดยไม่จำต้องมีการสอบสวนก็ได้นะครับ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาต่อแผ่นดินหรือความผิดต่อส่วนตัวก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิทธิในการฟ้องคดีอาญานั้นต้องถือว่าเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เสียหาย ไม่อาจโอนไปยังบุคคลอื่นได้นะครับ และไม่ตกทอดเป็นมรดกแก่ทายาท เพียงแต่ทายาทอาจรับมรดกความตามมาตรา ยี่สิบเก้า ได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นหากเราจะสรุปในเรื่องบุคคลผู้มีสิทธิฟ้องคดีอาญาให้ครอบคลุม ก็สามารถที่จะสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับว่า บุคคลผู้มีสิทธิฟ้องคดีอาญาต้องเป็นบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ผู้เสียหายที่แท้จริงตามมาตรา สอง อนุ สี่ สอง ผู้มีอำนาจจัดการแทน ตามมาตรา สี่ ห้า และมาตรา หก สาม ผู้มีสิทธิ์รับมรดกความตามมาตรา ยี่สิบเก้า และเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ สี่ ผู้รับมอบอำนาจให้ฟ้องคดีอาญา ท่านสมาชิกครับในเรื่องผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญานั้น จะมีหลักกฎหมายที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมักจะถูกหยิบยกมาออกเป็นข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็นสนามเนหรือผู้ช่วยก็ตาม ซึ่งก็คือ คดีอาญาใดที่มีผู้เสียหายหลายคน หากผู้เสียหายคนหนึ่งได้ฟ้องผู้กระทำความผิดไปแล้ว กรณีเช่นนี้ผู้เสียหายคนอื่น จะมีสิทธิ์ฟ้องผู้กระทำความผิดอีกได้หรือไม่ จะถือว่าเป็นฟ้องซ้ำหรือเป็นฟ้องซ้อนหรือไม่นะครับ ในเรื่องนี้มีฎีกาที่ เจ็ดเก้า เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเก้า นะครับทับสองพันห้าร้อยสามสิบห้า วินิจฉัยเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า ในคดีอาญาที่ผู้เสียหาย มีผู้เสียหายหลายคนนะครับ แม้ผู้เสียหายคนหนึ่งได้ฟ้องผู้กระทำความผิดไปแล้ว ผู้เสียหายคนอื่นก็ยังมีสิทธิ์ฟ้องผู้กระทำความผิดได้อีก ไม่ถือว่าเป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องซ้อน เพราะโจทก์เป็นคนละคนกันนะครับ แต่เมื่อศาลวินิจฉัยชี้ขาดตัดสินคดีในคดีหนึ่งแล้วก็ต้องถือว่ามีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในความผิดที่ฟ้องไปแล้ว สิทธินำคดีอาญามาฟ้องของผู้เสียหายคนอื่นย่อมระงับไป ตามปวิอาญามาตรา สามสิบเก้า อนุสี่นะครับศาลจึงต้องจำหน่ายคดี ทีนี้ในส่วนท้ายของการบรรยายของท่านอาจารย์ธนรัตน์นะครับท่านก็ได้ปูพื้นในเรื่องผู้เสียหายและท่านก็ได้แจ้งนะครับว่าผู้เสียหายนั้นออกข้อสอบแน่นอนนะครับ ในเรื่องผู้เสียหายนั้น บัญญัติไว้ในปวิอาญามาตราสองอนุสี่นะครับว่า ผู้เสียหายหมายความถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดฐานใดฐานหนึ่ง รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังบัญญัติไว้ในมาตราสี่มาตราห้าและมาตราหก ท่านสมาชิกครับเมื่อเราพิจารณาบทบัญญัติในมาตราสองอนุสี่แล้วเราก็จะเห็นได้นะครับว่าผู้เสียหายนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสองประเภทได้แก่ ผู้เสียหายที่แท้จริงและผู้มีอำนาจจัดการแทน เดี๋ยวเรามาพิจารณาหลักเกณฑ์ในการเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงเสียก่อนนะครับโดยผู้เสียหายที่แท้จริงนั้นจะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องมีการกระทำความผิดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น หากยังไม่มีการกระทำความผิดก็จะมีผู้เสียหายไม่ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วกฎหมายไทยนั้นจะเอาผิดกับบุคคลที่มีการกระทำจนถึงขั้นลงมือกระทำความผิด แม้จะไม่เป็นความผิดสำเร็จแต่ก็ถือว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดแล้วนะครับ ส่วนการกระทำที่ยังอยู่ในขั้นตระเตรียมการนั้นยังถือไม่ได้ว่าเป็นขั้น ว่าเป็นการลงมือกระทำความผิดนะครับเว้นเสียแต่การตระเตรียมเพื่อกระทำความผิดบางประเภท เช่นความผิดฐานเป็นกบฏหรือความผิดเกี่ยวกับการวางเพลิงเผาทรัพย์เป็นต้นนะครับ ซึ่งการตระเตรียมเพื่อกระทำความผิดเหล่านี้กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดนะครับ ต่อไปมาดูหลักเกณฑ์ประการที่สองนะครับก็คือ ผู้เสียหายนั้นจะต้องเป็นบุคคลตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ได้จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือตามกฎหมายอื่นก็ตาม ซึ่งในเรื่องนี้มีข้อสังเกตนะครับว่า สหกรณ์นั้นถือว่ามีมีฐานะเป็นนิติบุคคล ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับฎีกาที่วินิจฉัยในเรื่องนี้เอาไว้ก็คือฎีกาที่ ห้าสี่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ องค์ประกอบต่อไปของการเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงนะครับก็คือ บุคคลนั้นต้องได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดนั้น และ สี่ บุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับ ซึ่งในเรื่องผู้เสียหายนั้นท่านอาจารย์ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ เพียงแต่ปูพื้นเอาไว้ให้นิดหน่อยและท่านก็ได้แจ้งว่าข้อสอบนั้นส่วนมากจะออกฎีกาใหม่ๆนะครับ เพราะฎีกาใหม่นั้นก็มั่นใจได้ว่าจะไม่ไปซ้ำกับข้อสอบในเทอมอื่นๆที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีการผสมกับฎีกาเก่าบ้าง โดยท่านอาจารย์แจ้งนะครับว่าท่านจะมาบรรยายต่อในครั้งหน้าสำหรับการบรรยายของท่านอาจารย์ในครั้งนี้ก็มีสาระสำคัญเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ